สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆครับผม ประมาณ5 โมง หลังจากวันนี้ก็ถ่ายไปแล้วช่วงหนึ่งช่วงเช้าครับผม เดี๋ยววันนี้มาชมบรรยากาศตอนเย็นๆครับผม
เดือนไหน ปีหน้า หมู หมู ไปเฮ็ดให้ของ ไปศึกษาเรื่องปลา สร้างคฤหาสน์ให้คุณลุงเอ้ยพ่อ
โอ
พ่อป้อง นี่สร้างกระต๊อบให้พ่อปองใหม่เลยนี่
เฮ็ดส้มวิวเนาะ เฮ็ดห่านเข้าไปร่องไว้น้องสาว่ะ
นี่หมายถึงว่าเฮ็ดพ่อปองเห็นไหมที่ว่าใน YouTube มันมีกระต๊อบแล้วพ่อปอง
ตอบหน่อย
รื้อออกเลย
ไปครับผมเดี๋ยวไปดูงัวครับผม
แม่รื้อออกเบิดนะแม่ให้มันเป็นเฮ็ดกระต๊อบแม่
งัวของพ่อครับผม
ก็ต้องเฮ็ดใหญ่เนาะพ่อปองเนาะเฮ็ดพอได้อยู่เนาะพ่อปองเนาะ
เฮ็ดหน่อยๆเนาะ
อืม
ไปพ่อไปดูงัว มาพ่อบรรยาย งัวอายุกี่ปีแล้วกี่เดือนแล้ว ลูกมัน
แหนมเบิ่ง
พูดลูกมันอยู่
เลยจัดให้ฮะ
นี่ครับผมงัวของพ่อครับ มี2 ตัว
ออกมาใหม่เบิ่ง
เดี๋ยวช่วงสงกรานต์ก็จะมีสมาชิกเพิ่มอีกตัวครับผม เพราะว่าแม่มันเริ่มจะท้องแล้วครับ
หัวเหี่ยวครับโอ้ย
ลูกมันได้ถึงปีแล้วเหรอลูกมัน
ประมาณ 6-7 เดือน
6-7 เดือน
แม่มีท้องอยู่5 เดือน ว่ามาใหม่ โอ้มันจะแนวใหญ่ๆได้เงาหาง หางก็งามถ้อยหางก็งาม
เนาะ
นุ่มก็ใหญ่ก็งาม ใต้หางแห้งใหญ่แห้งแห้งงามแห้งลำปื้อเลย โอ้ยท้องใหญ่ลามเด้อปี สีสันให้ ทุกรูปแบบบ่ถีบบ่เตะนะถ้ามันบ่ตื่น หน้าตา งามมาเป็นสาวซ้ำหน่อย สูงประมาณ130บวกทีละ
งามอยู่งามอยู่
สวย ลูกก็ โอ้ยว่าเป็นลูกย่ามบุญเนาะลูกเพิ่นก็ได้อยากดอดแน่ แต่ว่า พอพันธุ์สมนี่ก็ ไทยหวาน ว่าเอามาใหม่
อันนี้พันธุ์ไทยเนาะ
ไทยกลาง
ไทยกลาง
แต่ว่าก็จักติดพอซื้อหรือว่าหรอกเอามา55คือว่าของแถมหน้าลูกหน่อยเพิ่น
อ๋อแถมมา
แถมมานะ ก็พอซื้อว่าทำนี่พี่น้อง <laughs> ได้ซื้อแพง
เลี้ยงสัก 2-3 ปีก่อน ไปขายลูกมัน
แม่น
อันนี้เพิ่งจะเลี้ยง
2-3 ปีก็ได้ลูกมัน2-3 ตัวก็สิบ่ไหลบ่จักแสนกว่า
อาจจะได้อยู่
สิบ่ใกล้กว่าเฮ็ด
เพราะว่างัวมันแพงอยู่
สิบ่ใกล้กว่าเฮ็ดหน้าอยู่ว่าเขากิโลละ6 บาทคือเขาว่า <laughs> น้อยๆก็ ซ้ำนั่นเขาก็ให้หมื่นกว่าบาทนะ ตัดอยู่ นมก็นมตีเต้าโอ้เต้านมงามงาม โอ้ยค่อยหางก็งาม บ่ดอกบ่แดกดอก นมตีหัว ลูกออกมาสนุกดูดอยู่ดอก พุ่น โอ้ดี ยาวลามเดือก ขาใหญ่เรียบงาม งามเบิด งามฮอดผู้ซื้อพุ่นละ
นะครับ มีเป็นปุ๋ยด้วยครับปุ๋ยก็เยอะครับผมเป็นปุ๋ยคอกครับ ใส่ผักใส่อะไรก็งามครับต้นไม้
เอาแค่นี้ละ บอกตัว
พอแล้วพอแล้วผมไม่ถ่ายบรรยากาศทางนอก
เออ
เดี๋ยวมาชมทุ่งนาครับผมบรร
เรียนไหนก็โซ่หรอก
ยากาศตอนเย็นๆครับ นี่พ่อแกก็จะใช้น้ำบาดาลครับผมสูบขึ้นมาครับนี่ครับเป็นถังน้ำครับผม ก็เป็นทุ่งนาครับผม เถียงนา แกไม่อยู่ในบ้านครับผม แกจะอยู่ตามเถียงนาครับ นี่ครับผมบรรยากาศตอนเย็นครับอากาศดีมากครับผม ก็เป็นทุ่งนาของพ่อตาครับผม นากว้างครับผม กว้างมากเลยประมาณเกือบ20 ไร่มั้งครับผม ก็เป็นนาเชิงลึกเชิงสูงครับนากลางๆครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกครับผม พริกครับ มีลูกด้วยครับผม ลูกดกมากครับผม นี่ครับยาวไปถึงนู่นครับ มารับชมบรรยากาศตอนเย็นๆเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นประมาณ 5:30ครับผม สุดยอดครับบรรยากาศกลางทุ่งนาครับผม ที่นี่อยู่ ในจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเดชอุดมครับผม ครับก้อนเมฆท้องฟ้าสวยงามครับผม รวมกับเป็นต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆครับ โอเคครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยครับผม ครับน้าโรจน์คนตกปลา ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรให้ชมครับผม อันนี้ก็เป็นดอกไม้ของแม่ครับ
เคยเป็นคนขายกล่อง แม่แถวก็ว่าไปดิโฆษณาขายไก่ว่าไว้ว่ามาบอกลูก เนื้อขายของ
ลูกเคยอยากได้คลิปว่าทำแล้ว ก็เลยเฮ็ดคลิปว่าทำว่าเนี่ย ก็เลยบอกไปเรื่อยๆรอบบอกไปที่ว่าที่บอกว่า ไป
นี่ครับผมฝั่งนี้ นู่นครับนาของพ่อตั้งแต่นู้นครับผม นี่ครับ ไปนู่นกับสุดนู่นนะครับป่า ไปถึงนู่นทิวรั้วฝั่งนู้นครับผม มาฝั่งนี้ครับ นั้นก็เป็นกระท่อมนาเหมือนกันครับ มันจะเป็นกองฟางครับผม เอาไว้ให้งัวครับผม ครับบรรยากาศยามเย็นครับดีมากครับ ไม่ต้องไปวุ่นวายอยู่ในตัวเมืองคนเยอะๆครับผม อยู่ทุ่งนาดีกว่าครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม